สวัสดีครับ พบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อลักษณะอากาศภายในวันนี้นะครับผมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับกำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเริ่มมีกำลังรุนแรงขึ้นนะครับ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีฝน ตกหนักลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับผม โดยฝนฟ้าคะนองที่เกิดขึ้นนะครับจะมีปริมาณร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับผม ลมเป็นลมทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ช่วงนี้นะครับผมมีลักษณะอากาศที่ค่อนข้างแปรปรวนนะครับมีฝนแล้วก็มีอากาศร้อนนะครับสลับกันขอให้พี่น้องประชาชนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน